งานจุดสุดท้ายของแถวที่ 7 นี้นะคะ หลังจากที่เราทำ single crochet ลงไปบนหลักแล้ว จุดดำๆที่เราเห็นนั้นคือ slip stitch ค่ะ ให้เราจิกลงไปในโซ่นะคะ แล้วก็ควักด้ายผ่านมาแบบนี้คือ slip stitch นะคะ จากนั้นค่ะ เราจะถักแถวที่ 8 โดยพลิกกลับงานนะคะ จะเห็นว่าจะมีลูกศรชี้โยงไปแล้วมีเป็นดอกจันนะคะ ซึ่งบูโน้ตไว้ว่า จากจุดที่ลูกศรโยงไปจนถึงปลายลูกศรนี้นะคะ ให้เราทำ slip stitch ลงไปทุกๆหลักทุกๆจุด ซึ่งจุดแรกที่เราจะทำนี้นะคะ หลังจากที่เราพลิกกลับงานมาแล้ว จุดแรกก็คือบนนี้ค่ะ บน single crochet นี้นะคะ ก็ให้เราจิ้มลงไป แล้วก็ควักด้ายทำ slip stitch ถัดไปค่ะ ณ จุดถัดไปตรงนี้เป็น 2 โซ่ ให้เราจิกลงไปบนโซ่นะคะ แล้วก็ควักด้ายผ่าน นี่ก็ 1 slip stitch ถัดไปก็คืออีก 1 โซ่ตรงนี้นะคะ ก็ให้ทำบนโซ่ค่ะ ถัดไปเป็น single crochet ก็จิ้มลงไปปกตินะคะ บนโซ่ ก็ให้จิ้มลงไปบนโซ่แบบนี้ ตรงนี้เป็น half double crochet เราก็ทำไปบนที่เป็นลักษณะเหมือนโซ่บนนี้นะคะ จิ้มลงไป จุดถัดไปก็ 2 โซ่ตรงนี้ ก็ทำไป 2 อัน ตรงนี้ที่เป็น half double crochet เราก็ทำไปนะคะ แล้วก็ 2 โซ่ถัดไป ทีนี้นะคะ ให้เราสังเกตว่า Slip stitch จะมาสิ้นสุดบนโซ่ที่ 2 ของเมื่อเราทำไปครบ 4 ช่อง 1 2 3 4 บนช่องที่ 4 นี้ แล้วก็บนโซ่ตรงนี้นะคะ slip stitch ของเราจะหยุดอยู่แค่นี้ จากนั้นเราจะเริ่มต้นถักแถวที่ 8 แล้วค่ะ ก็คือทำ single crochet ลงบนหลักตรงนี้นะคะ ตามด้วยโซ่ 2 แล้วก็ single crochet โซ่ 2 half double crochet โซ่ 2 อีก 1 half double crochet โซ่ 2 หลังจากนั้นก็เป็น double crochet ปกติค่ะ
ขนาด L ดูแพทเทิร์นของตัวเองด้วยนะคะ เพราะว่าแถวที่ 7 และ 8 จะมี half double crochet เพิ่มมามากกว่าขนาด S และ M ค่ะ
จนถึงหลักสุดท้ายก็จะตั้งเป็น double crochet ธรรมดานะคะ แถวที่ 8 เราจะไม่มีการลดหลักแล้วค่ะ ก็จะเป็นหลักตรงๆธรรมดาแบบนี้ แถวที่ 9 นะคะ จากนั้นเราจะพลิกกลับงานนะคะ เพื่อที่จะถักแถวที่ 10 แถวสุดท้ายสำหรับงานขนาด S นะคะ ตัวสีเขียวที่บูถักเป็นตัวอย่างไปก่อนหน้านั้น เราจะจบงานอยู่ที่แถวที่ 9 นะคะ ดูตามแพทเทิร์นของแต่ละท่านได้เลยจำนวนช่องตรงนี้จะน้อยกว่าตัวที่บูกำลังถักอยู่ตรงนี้ ตัวนี้เป็นไซส์ L นะคะ เราก็จะจบงานอยู่ที่แถวที่ 9 พอถึงตรงนี้เราก็ขมวดปมแล้วก็ตัดปลายด้ายได้เลยค่ะ ส่วน M และ L นะคะ เราจะต้องถักต่อไปอีกหนึ่งแถวค่ะ เดี๋ยวกลับมาตรงนี้ของเราอีกทีนึงนะคะ เราจะเริ่ม slip stitch ย้อนกลับไปจนถึงหัวลูกศรไปชี้ที่ไหนก็คือเราจะทำลงไปอีก 4 ช่องตรงนี้นะคะ จุดแรกที่จะ slip stitch ก็คือที่เป็น single crochet ตรงนี้ของแถวที่ 9 จุดถัดไปก็คือโซ่ที่มี 2 โซ่ อย่าลืมนะคะว่าให้เราจิกลงไปบนโซ่นะคะ เหตุผลที่เราจะต้องจิกลงไปบนโซ่เพราะว่า เพื่อที่จะให้โซ่เนี่ยมีการทับซ้อนกันกับโซ่ของแถวข้างล่างนะคะ มันจะดูเรียบร้อยขึ้น ไม่ดูหนาจนเกินไปนะคะ โซ่2และปิดสุดท้ายค่ะ ของแถวที่10ด้วย Double Crochet ตรงนี้ งานก็จะได้ลาดเอียงแบบนี้ค่ะ ณ จุดนี้นะคะ เดี๋ยวขมวดปมแล้วตัดปลายด้ายไว้ยาวๆเลยค่ะ แนะนำอยู่ประมาณที่ 2 ฟุตก็ได้ค่ะ ตรงนี้เราจะนำไปเย็บบ่านะคะ เราจะนำไปเย็บเชื่อมชิ้นหน้าหลังแบบนี้นะคะ อันนี้ก็คือตะเข็บข้างนอก แล้วนี่คือตะเข็บข้างในค่ะ สำหรับวิธีการเชื่อมบ่าบูจะตัดไว้อีกคลิปหนึ่งค่ะ